คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีนะคะ มิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะวันนี้เรามากันในเกม Ganesha fortune นะคะทุกคน หรือเกมโชคลาภแห่งคเนศเกมโปรดของเจ๊ขวัญเองนะ เล่นได้ทุกวี่ทุกวันนะทุกคน เพราะว่ามันแตกดีเหลือเกินนะ ไม่อยากจะโม้ไปดูกันเลย วันนี้เราพกทุนมาที่ 1,000 บาทจ้ะกับ bet 50 บาทไปเลย หรือว่า100เอา100ดีกว่าเนาะหรือว่า50 50ก่อนนะทุกคน ที่จริงอยากเล่น bet 100เลยนะ แบบอัดไปอย่างเงี้ยแล้วแตกเลย แบบวัดดวงอะทุกคน10 ทีวัดดวงอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์นะทุกคน ทุน 1,000 วัดดวงนะ10 ครั้งนะ ถ้าแตกมันก็แตกหนักอะทุกคน50 บาทตอนนี้ก็คือจะหมดแล้ว ใกล้แล้ว50 บาทนี่ก็ถือว่าเสี่ยงชีวิตนะ เอ้ยยะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เขามาด้วยความปังนะสวย แต่ละดอกเป็นไงล่ะ ฟาดไปทีเดียวนะ big win เลยนะ 1,487 บาท ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เรามาด้วยแบบดวงนะคะ <laughs> เรามากับดวงนะ ทุกคนค่ายเกมที่เจ๊ขวัญเล่นนะคะ เป็นค่ายเกมของ PG Soft นะ หรือว่า PG Slot ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ ใครสนใจอยากเข้าไปทดลองเล่นเกมนะคะ ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ ทดลองเล่นฟรีนะทุกคน เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่แนะนำนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งด้วย รับชมกันเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบเด้อจ้าเด้อ อุ้ยยังไงเจ้าหญิงลงไหมอุ้ยดอกนี้ไม่ลงก็บ้าแล้วโอ้โห bet 100ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ ยังไงก่อนล่ะ โอ้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับนอนๆยังไง ฟาดไป อย่าให้เหลือ โอ้ดูดไปแล้วจ้ะ ก็ดูดไปแล้วจ้ะ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ไป bet 200หมุนมือไปก่อน ไหนดูซิ ลองเชิง อ้าว ยังไง โอ้โดนไป2 ดอก หมุนมือไป bet 200เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าว่า scatter ลงเถอะ bet 200อ่ะ มันจะเกิดปุยมุยงี้ เฮ้ย ยังไงก่อน ดอกสุดท้ายต้องมาแล้วป้า scatter วิบวิบแบบแบบปับปับโอ้ลงจนได้แบบ200คุณผู้ชม ยังไงก่อน จะแจกหรือไม่ จะใช่หรือมั่ว มาดู อุ้ยดอกแรกฟาวไปแล้ว ดอกสองก็ฟาวไปอีก ดอกสามอุ้ย scatter ข้างบนไม่ลงทุกคนเลย เกือบช็อก เกือบช็อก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  เฮ้ยดอกสุดท้าย ดอกสุดท้าย โอ้ โอ้ยมาดอกสุดท้ายอะทุกคนดอกเดียวด้วยอะ โอ้เอ้ยชีวิต 1,530 บาท ได้อยู่ได้น้อยดีกว่าไม่ได้นะ แต่ถ้าเขามาในทิศทางนี้เราต้องรีบหยุดนะทุกคน โอเคมา 1,000 รับไปกำไร 1,712 บาทนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายเด้อมาเร็วไปเร็วหน่อยเด้อจุ๊บ